พิพัฒน์ย้ำการรถไฟแห่งประเทศไทยฟ้องรายแปลงที่ดินเขากระโดงยันไม่มีการเอื้อประโยชน์ทำตามกฎหมายก็อย่างที่บอกนะครับเป็นไปตามคาดว่าจะใช้แนวทางนี้เพราะเป็นการยื้อเวลาได้นานที่สุดอย่างที่ผมเคยบอกว่าวันนี้ถ้านะครับให้กรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์แล้วก็ให้นะครับประชาชนที่ถือเอกสารสิทธิ์มาฟ้องรายแปลงขณะที่เพิกที่ดินเนี่ยเพิกถอนออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่สามารถจะใช้ประโยชน์จากที่ดินได้ นะไม่สามารถจะใช้ประโยชน์จากที่ดินได้แต่ถ้าโยนมาให้การรถไฟเป็นคนฟ้องฝากการรถไฟจะฟ้องเสร็จก็ต้องใช้เวลาหลายปีขณะที่ฟ้องอยู่นะครับก็สามารถใช้ประโยชน์จากที่ดินเนี่ยได้อย่างสบายปีปีหนึ่งเป็นหลักพันล้านนี่คือวิธีการนี่คือแนวทางนี่คือ จุดเปลี่ยนนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้แทนที่วันนี้จะรักษาผลประโยชน์ของชาติคือให้กรมที่ดินเนี่ยเพิกถอนไปก่อนเมื่อเพิกถอนแล้วก็ไม่สามารถจะใช้ อ่า ใช้ประโยชน์ในที่ดินได้แต่ก็ยังไม่ตัดสิทธิ์กับคนที่ถือครองให้มาสามารถมาฟ้องแล้วมาแล้วมาพิสูจน์ได้แต่วันนี้กลับโยนมาให้การรถไฟฟ้องเท่ากับว่าวันนี้คนที่ถือครองก็ยังใช้ประโยชน์ได้มันคือการเอื้อประโยชน์ชัดๆครับ พิพัฒน์ย้ำที่ดินเขากระโดงเดินตามกฎหมายการรถไฟแห่งประเทศไทยมีหน้าที่นะครับฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้ครอบครองแต่ละรายยันไม่มีเอื้อประโยชน์แม้พรรคภูมิใจไทยคุมมหาดไทยและคมนาคมนี่แหละครับคือการเอื้อประโยชน์ไม่ใช่ไม่เอื้อประโยชน์เมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานะครับนายพิพัฒน์รัชกิจปราการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เข้าปฏิบัติหน้าที่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นวันแรกนายพิพัฒน์กล่าวถึงกรณีข้อพิพาทที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ว่า เมื่อช่วงเช้าได้เชิญนายวีริศอัมระปานผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยมาหารือแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดินได้แถลงข่าวถึงกรณีนี้แล้วดังนั้น ก็เป็นหน้าที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่จะไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้ครอบครองที่ดินแต่ละรายและเคยบอกไปแล้วกระทรวงคมนาคมโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยจะฟ้องดำเนินคดีกับผู้ครอบครองทั้ง เก้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงไม่ใช่ว่าผมกับท่านนายกรัฐมนตรีมาจากพรรคภูมิใจไทยและท่านนายกมาดูแลกระทรวงมหาดไทยและกรมที่ดินขณะที่ตัวผมเองดูแลกระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยเรื่องนี้จะไม่มีการเอื้อประโยชน์กันนะครับทุกสิ่งต้องทำตามกฎหมายและต้องการหารือผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยว่าจะดำเนินคดีเป็นรายแปลงไม่ได้ฟ้องรวมทั้งหมดฟ้องเป็นรายแปลงนายพิพัฒน์กล่าวแล้วทำไมไม่ฟ้องรวมทั้งหมดครับ ทำไมไม่ฟ้องรวมทีเดียวครับถ้าฟ้องรายแปลงเนี่ยมันโหยืดออกไปไม่รู้กี่สิบปีไม่รู้กี่ร้อยปีเลยแต่ถ้าฟ้องรวมทีเดียวเนี่ยมันก็จบเพราะศาลฎีกาพิพากษาชัดเจนว่า ห ห้าพันแปดสิบสาม ไร่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ แปดสิบ ตารางวา เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นคุณก็เอานะครับคำพิพากษานี้นะครับใครที่อยู่บนที่ดิน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ แปดสิบ ตารางวาเนี่ยฟ้องทั้งหมดเลยทีเดียวคือฟ้องยกแปลงไปเลยบนพื้นที่ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ แปดสิบ ตารางวาทำไมถึงไม่ทำครับ แบบนี้นะครับคือการเอื้อประโยชน์ให้ นะมีเอกชนหรือบุคคลเนี่ยเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของหลวงนี่คือการเอื้อประโยชน์อย่างเห็นได้ชัดครับ